ตามสบาย
เอาครับ โอ้ มันเป็นแต่สิได้ผู้ชายให้เนาะบัดนี้ ออกง่ายๆ ลูกเอ้ย บ่ซอยงานบ่ได้ โอ้ ขางอ ตางอ ตัวนั้นก็จะบ่ขางอคือกันเนาะ ตัวนี้ตายก่อน
คือขางัวแม่เลย
แม่นบ่
แม่คักเจ้า
ข้อยเห็นมันดื้อ ข้อยละย้านมันได้ขู่พุ่นได้หลาย โอ้ย ปรารถนาได้แม่ได้อ้ายเอ้ย โอ้ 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 คือปอนหัวไปแนวนั้นล่ะลูก
เอาดึงดึง
เลี้ยงนะลูกเอ้ยมันออกง่ายๆเด้อลูกเอ้ย เอาโอ้ ระวังเด้อ สิรุดอีกอะ หัวใหญ่บ่ ออกเด้อ ลูกเอ้ยออกง่ายๆเด้อ หูบ่น่ะ เล็งออกแล้วลูกเอ้ย โอ้ย
เย็บมืออ๋อ
โอ้ย โอ้ย ตายตาย ออกง่ายๆเลยลูกเอ้ย
เดี๋ยว กันนะกัน ผ่าหัวดิ
โอ้ยฝุ่นมาหัว
ผ่าหัว หัวใหญ่ช่องคลอดน้อย
ตายตายตาย
หัวดึงดึงดึง ดึงแห้งแห้ง
ข้าหัวนี่
กำลังมา
กำลังบ่
เดี๋ยวเจ็บมือเนาะ
โอ้ ได้แล้วเบ่งออกลูกเบ่งออก ใกล้แล้วลูกใกล้แล้วเบ่งออกแห้งๆลูก โอ้ โอ้ย รุ่นรุ่นรุ่นตัวผู้ตัวเมีย
นี่แหละมันลุ้นน้ำกันครับครับ เอาพอดึง เอาลากออกมา
บ่เคยจ้าเกลือว้าย อายเอ้ย โอ้ตัวใหญ่แท้ โอ้
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้มาแล้ว
โอ้โหเดี๋ยว
หมาตัวผู้แท้
เช็ดพ่อเช็ดดังมันเด้อ เช็ดดังมันเช็ดดังมัน
โอ้ตัวใหญ่หนึ่ง
โอ้ย
เกลือเป็นถาดลูกเรือนี่แต่ว่าอยากให้มันออกเอง
ไง
แต่มันเหนียวมันแต่เฮาดึงเนี่ย
เออ ขาพับบ่ลูก
ช่องคลอดมันหน่อยเกิน
ออกละยายออกละยาย <laughs> ง่ายยังไงอายแล้วเจ็บมือ <laughs> เมื่อยแล้ว เสียดังว่ะ
เอาขึ้นนอนอยู่จังซั่นล่ะ
เมื่อยเนาะเธอก็ได้
ไอ้ลูกยาลูกลูกบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ปลอดภัย โอ้ เอาคือว่ายินเสียงรถอ้ายมาวะ ฮะ แล้วออกสาดน้ำใส่
ดูเว้ย
ดูอีละ
เอาน้ำก่อน
โอ้ยแค่หมูใหญ่นึงนี่สิเบียเพียแต่ว่า
อุ้ยครั้งแรกแต่เลี้ยงงัวมานี่
เอาอีละออก ลุกลุกมาลุกมา ก็แม่บอก
เดี๋ยวบ่เรียก
เอาอีนั่ง คือบ่เก๋เลยบ่
จับกล่องอายอยู่ ลอยเลยอาย <laughs> ลูกก็คืน
เออมัน
มัน
เก๋ได้เลยมาเก๋ได้ไปเรียกผู้ใดเรียกงัวน่ะ
แกบ่เป็นได้นี่ทำไมแอบไปเฮ็ด
เอา
ผมไม่สิแกจักเทื่อแต่งัวน้อยเขาก็ยังบ่ได้แก
มันอีกแล้ ว
ลูกลูกลูกอย่าลูกลูก
งานอีกแล้วหำยอน
น้ำย้อนบ่ มันทำย้อนบ่
มันหำยอน
แล้วมัน ห่นมันดื้อมันส้นเขาว่าบ่เหลือ
ไว้ของเฮาก็ดื้อกันหั่นออกตัวแม่
โอ้ยจะเก๋ได้ลืดอลาดอยู่ดิ
บ่
อีนั่นก็ดื้อคือกันนะได้ตัวแม่ ยังคือได้ออกเอิ้นแพทย์เอิ้นหมอออกยากบ่คือจังได
มันแม่ใหม่
แม่ใหม่บ่
ลูกกายมันออกเอง
โอ้
อายแล้วว่าขามันพับอยู่หั่น
โอ้
มันบ่พับอะ
เอานี้เนี่ยนี่ก็ได้
มันบ่พับก็ออก
บ่ตัดสะดือ
เออ
บ่ทันได้
บ่
บางเอออายแล้วสิเฮ็ดบาน
เก๋ได้เลยไอ้ตึง แม่เก๋บ่เป็น
แกบ่เป็นก็บ่แก้หัวมันล่ะ
บ่ตัดแม่มาเลียมาดึงเฮ็ดให้ ใส่เลือดใส่หยัง
แม่นแล้ว
ตัดให้มันแหนของหนูก็มัน
ไปลาลูกไป
อีแม่เจะซื้อมาน่ะบ่ยายแม่ใหม่น่ะ
บ่นะ
แม่ได้อีก
จ้า
แม่ได้อีก
อันนี้เพื่อนใหม่แล้วนะลูก
แม่สาว
สื่อมาเต้น้ำตายเต้
โอ้ตะพูตะพุ่นแล้วตอนนั้นน่ะบ่
น้องชื่อว่า
โอ้ยทำขวด
ออกแล้วครับพี่น้องครับออกแล้วออกแล้ว โอ้ดึงจะเจ็บมือ
ว่านี้เนี่ย ของบ่มีประโยชน์อะขายไปได้พอบาท
ดึงจะเจ็บมือ
ลูก
ตัวนี้สมเทียมได้เนาะครับ
เมียนาย
บ่าวตึงสมเทียมไว้ครับตัวนี้ครับพ่อใดตัว จำพ่อได้บ่
ห่วย
เอเดมัมมี่บ่
จักพอแล้วไป
ใบมันอยู่ไสสัตว์
บ่าวตึงสมเองครับตัวนี้ครับบ่าวตึงสมเอง
เดี๋ยว
หยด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 
นี่ประตูนะไอ้
นั่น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 ลูกลูกลูกเลี้ยลูกเลี้ยลูกเห็นลูกวะ
นี่แม่แจ๋ว
เห็นลูกวะ
เดี๋ยวนี้แม่
แม่ไม่ครับพี่น้องครับแม่ไม่ครับ
บ่ทันเห็นลูกเออเห็นแล้วเว้ยบาดเห็นแล้ว
ต้องซอยทำคลอดครับ ลูกตัวมุกอีกแล้วครับ
เรียกลูกแล้วเว้ยบาดโอ้ยเพิ่นเมื่อยเพิ่นสั่นตอนนี้ตูนเนาะ
อุ้ยขาขาบ่ถึง
ขางอออกบ่ได้ แม่นบ่งอก็ออกบ่ได้ครับมันช่องคลอดน้อยตัวนี้ ต้องในซอยดึง
ถ้าแม่นบ่ให้อายมาซอยนี่จังได๋ออกบ่ได้แล้วพอขามันพับเลย มันบ่ถือขามัน อย่างนั้นมันตายแล้วมันเป็นหยัง
ได้ตัวผู้ครับตัวนี้ครับได้ตัวผู้ครับ โอ้แดงเป็นแดง
ใบมันอยู่ไสวะแม่
สุดยอดครับ
ใบนี้อยู่หัน อยู่อันขามาเอา
สีมันแม่
ลูกซุปเปอร์แมนครับพี่น้องครับลูกซุปเปอร์แมนครับ บ่าวตึงผสมไว้ครับ กำหนดคลอดวันที่8ที่9ครับเมื่อนี้ออกวันที่4เนาะครับเนาะ สูสีสูสีครับบ่เป็นหยังครับ ซุปเปอร์แมน สมที่เดียวครับตัวนี้ครับ สมที่เดียวติดครับบ่าวตึงสมไว้ครับตัวนี้ครับเป็นแม่สาวครับ ต้องซอยครับพี่น้องครับ ขาพับครับพิษขาครับ แดงจึงครึ่ง โอ้ย แดงจึงครึ่ง แดงจึงครึ่ง ลูกซุปเปอร์แมน
ได้อยู่มันออกเนี่ยหมดแรงเพื่อน
แม่นแม่นแม่น
เดี๋ยวเอาไปเบิ่ง ไปโยนแม่เขาโยนไป